สวัสดีทุกคนนี่ลุงแมวเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวลุงแมวจะพาทุกๆคนไปทำความรู้จักกับตัวละคร Warframe ที่มีชื่อว่า Sevagoth ซึ่งจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Sevagoth เป็นตัวละคร Warframe ที่ได้ถูกออกแบบขึ้นด้วยคอนเซปต์ของยมทูต โดยเราสามารถที่จะหา blueprint หลักของตัวละคร Sevagoth ได้จากการทำ quest Call of the Tempestarii จนสำเร็จ และ blueprint ชิ้นส่วนต่างๆของ Sevagoth จากการเล่นในภารกิจ Voidstorm ของเนปจูน Proxima Pluto Proxima และ Veil Proxima เริ่มต้นกันที่ Skill Passive เป็นความสามารถติดตัวที่จะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ค่าพลังชีวิตของ Sevagoth หมดลง โดย Sevagoth จะทำการส่งร่างเงาของตัวเองออกมาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งถ้าหากในช่วงเวลานั้นเราทำการบังคับร่างเงาของ Sevagoth ไปขโมยวิญญาณของศัตรูมาได้จนครบห้าตัว ร่างหลักของ Sevagoth ก็จะฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาในทันที แต่ถ้าหากระยะเวลาของร่างเงาหมดลง ก่อนที่เราจะขโมยดวงวิญญาณของศัตรูมาได้จนครบ ร่างหลักของ Sevagoth ก็จะสูญสลายหายไปในทันที และถ้าหากร่างเงาของ Sevagoth ที่เกิดขึ้นมาถูกศัตรูโจมตีใส่จนตาย ร่างหลักของ Sevagoth ก็จะตายลงไปด้วยเช่นกัน Skill ที่หนึ่ง Reap เมื่อกดใช้งาน Skill ดังกล่าว Sevagoth จะทำการปล่อยร่างเงาให้บินลอยออกไปทางด้านหน้าในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยร่างเงาจะสร้างความเสียหายธาตุ Radiation หนึ่งครั้งให้กับศัตรูทุกตัวที่เข้ามาอยู่ภายในระยะรัศมีของ Skill พร้อมกับทำให้ศัตรูเหล่านั้นติดสถานะ Death Harvest ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยสถานะดังกล่าวจะส่งผลทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายจากสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้น นอกจากนี้หากเรากดใช้งาน Skill ดังกล่าวค้างเอาไว้ ก็จะทำให้ร่างเงาของเรานั้นสามารถเคลื่อนที่ออกไปได้ไวขึ้นไปเป็นสองเท่า และเราก็ยังสามารถที่จะกดปุ่มคลิกขวาค้างเอาไว้ เพื่อสั่งให้ร่างเงาเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เราต้องการได้อีกด้วยเช่นกัน โดยค่า status ที่ส่งผลต่อ Skill Reap นั้นก็ได้แก่ ค่า Strength จะส่งผลต่อความเสียหายของ Skill และความรุนแรงของสถานะ Death Harvest ค่า Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีของ Skill และค่า Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของร่างเงา และสถานะ Death Harvest Skill ที่สอง Soul เมื่อกดใช้งาน Skill ดังกล่าว Sevagoth จะทำการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความตายออกไปใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่รอบๆ โดยเมล็ดพันธุ์ดังกล่าวจะสร้างความเสียหายแบบ True Damage จำนวนหนึ่งต่อวินาทีให้กับศัตรูเหล่านั้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และถ้าหากเรากดใช้งาน skill Reap ใส่ศัตรูที่กำลังถูกเมล็ดพันธุ์แห่งความตายสูบค่าพลังชีวิตอยู่ เมล็ดพันธุ์ดังกล่าวก็จะเกิดการระเบิดขึ้น พร้อมกับสร้างความเสียหายธาตุ Blast เป็นระยะรัศมีกว้าง สี่ เมตร โดยที่ความเสียหายของแรงระเบิดดังกล่าวนั้น ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังชีวิตที่เหลืออยู่ของศัตรูแต่ละตัว โดยค่า status ที่ส่งผลต่อ skill Soul นั้นก็ได้แก่ ค่า Strength จะส่งผลต่อความเสียหายต่อวินาทีของ skill ค่า Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีของ skill และค่า Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของเมล็ดพันธุ์แห่งความตาย skill ที่ สาม Gloom เมื่อกดเปิดใช้งาน skill ดังกล่าว Sevagoth จะทำการสร้างออร่าแห่งความตายขึ้นมารอบๆตัว โดยออร่าดังกล่าวจะค่อยๆขยายความกว้างของมันออกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไปแตะอยู่ที่ระยะสูงสุด โดยศัตรูทุกตัวที่เข้ามาอยู่ภายในรัศมีของออร่าดังกล่าว จะถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ และความเร็วในการโจมตีลงไปเป็นจำนวนหนึ่ง ตามค่า Strength ที่มีอยู่ของ Sevagoth และจะสามารถลดความเร็วได้มากที่สุดอยู่ที่ไม่เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวของ Sevagoth และ unit พันธมิตรทุกคนที่อยู่ภายในรัศมีของออร่าจะได้รับโบนัสดูดค่าพลังชีวิตจำนวนหนึ่งจากความเสียหายที่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นจากอาวุธ หรือว่าจากความเสียหายของ skill ก็ตาม โดยศัตรูทุกๆหนึ่งตัวที่เข้ามาอยู่ภายในรัศมีของออร่าจะทำให้ Sevagoth สูญเสียค่า Energy จำนวนหนึ่งในทุกๆวินาที แต่ถ้าหากไม่มีศัตรูอยู่ภายในรัศมีของออร่า Sevagoth ก็จะไม่ต้องสูญเสียค่า Energy ต่อวินาที แม้ว่าจะกำลังเปิดใช้งาน skill ดังกล่าวอยู่ก็ตาม โดยค่า status ที่ส่งผลต่อ skill Gloom นั้นก็ได้แก่ ค่า Strength จะส่งผลต่ออัตราในการลดความเร็วของศัตรู และอัตราในการดูดค่าพลังชีวิตจากความเสียหายที่ทำได้ ค่า Range จะส่งผลต่อรัศมีของออร่า และค่า Duration จะส่งผลต่ออัตราความเร็วในการขยายตัวของออร่า และอัตราในการใช้ค่า Energy ต่อวินาทีของ skill skill ที่ สี่ Exalted Shadow Sevagoth จะสามารถกดใช้งาน skill ดังกล่าวได้ก็ต่อเมื่อ แถบชาร์จของ Death Well มีค่าสูงเกินกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ซึ่งวิธีการเพิ่มชาร์จของ Death Well นั้นก็จะสามารถทำได้โดยวิธีการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ใช้ skill Reap ฆ่าศัตรู สอง ฆ่าศัตรูที่กำลังติดสถานะ Death Harvest อยู่ สาม ใช้ skill Soul ฆ่าศัตรู สี่ ฆ่าศัตรูที่กำลังได้รับผลจาก skill Soul อยู่ และ ห้า ศัตรูทุกๆหนึ่งตัวที่เข้ามาอยู่ภายในรัศมีของออร่าจาก skill Gloom จะช่วยเพิ่มแถบชาร์จของ Death Well ขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆวินาที และเมื่อเรากดใช้งาน Skill Exalted Shadow Sevagoth ก็จะทำการเรียกร่างเงาออกมาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และเปลี่ยนให้เราไปบังคับร่างเงาแทนแบบเต็มตัว โดยที่ร่างหลักของ Sevagoth ก็จะกลายเป็นอมตะในช่วงเวลานั้น โดยร่างเงาของ Sevagoth จะสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้เหมือนกันกับร่างหลักทุกประการ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้งานอาวุธใดๆได้เลย นอกจากอาวุธประจำตัวที่มีชื่อว่า Shadow Claws ซึ่งเป็นอาวุธ melee ประเภทกรงเล็บ ที่มีค่าพลังโจมตีหลักเป็น Slash ตามมาด้วย Impact และ Puncture มีอัตราความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ หนึ่ง หน่วย ระยะการโจมตี หนึ่งจุดห้า เมตร ค่า Critical Chance สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่า Critical Damage สองจุดหก เท่า ค่า Status Chance ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของ Combo Counter ห้า วินาที และค่า Strength ก็ยังส่งผลต่อค่าพลังโจมตีพื้นฐานของ Shadow Claws อีกด้วย โดยในขณะที่ Sevagoth กำลังอยู่ในร่างเงา แถบชาร์จของ Death Well ก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ วินาทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหากแถบชาร์จดังกล่าวกลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเมื่อไหร่ Sevagoth ก็จะถูกส่งกลับคืนไปยังร่างหลักในทันที รวมไปถึงเมื่อเรากดใช้งาน Skill Exalted Shadow ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราตก map เมื่อเราตายในร่างเงา หรือเมื่อเราทำการ Transference เอา Operator ออกมา Sevagoth ก็จะถูกส่งกลับคืนไปยังร่างหลักในทันทีด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ร่างเงาของ Sevagoth ก็ยังมีค่าสถานะต่างๆ แยกออกมาเป็นของตัวเองโดยเฉพาะ สามารถสวมใส่ mod ต่างๆเข้าไปได้เหมือนกันกับตัวละคร Warframe ทั่วๆไป และก็ยังมี skill ใหม่แยกออกมาเป็นของตัวเองอีกสาม skill ซึ่งก็ได้แก่ skill ที่หนึ่ง Embrace เมื่อกดใช้งาน skill ดังกล่าว ร่างเงาจะทำการใช้กรงเล็บที่อยู่ในมือทั้งสอง กระชากศัตรูที่อยู่ทางด้านหน้าของตัวเองในมุม แปดสิบ องศา ให้เข้ามาอยู่กองรวมกันที่ตรงด้านหน้าของร่างเงา พร้อมกับติดสถานะ Rift ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยค่า status ที่ส่งผลต่อ skill Embrace นั้นก็ได้แก่ ค่า Range จะส่งผลต่อระยะความไกลในการกระชากศัตรู และค่า Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการติดสถานะ Rift ของศัตรู skill ที่สอง Consume เมื่อกดใช้งาน skill ดังกล่าว ร่างเงาจะทำการพุ่งตัวออกไปในทิศทางที่เราได้ทำการเล็งเอาไว้ ซึ่งศัตรูทุกตัวที่โดนร่างเงาพุ่งผ่าน จะได้รับความเสียหายธาตุ Radiation พร้อมกับติดสถานะสับสนในช่วงระยะเวลาสั้นๆ นอกจากนี้ความเสียหายบางส่วนที่เราทำได้จาก skill ดังกล่าว ก็ยังมาช่วยฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้แก่ร่างเงาได้อีกด้วยเช่นกัน โดยค่า status ที่ส่งผลต่อ skill Consume นั้นก็ได้แก่ ค่า Strength จะส่งผลต่อความเสียหายของ skill และประสิทธิภาพในการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตจากความเสียหายที่ทำได้ และค่า Range จะส่งผลต่อระยะความไกลในการพุ่งตัว skill ที่ สาม Death Harvest เมื่อกดใช้งาน skill ดังกล่าว ร่างเงาจะทำการปลดปล่อยคลื่นแห่งความตายออกไปรอบๆตัว โดยศัตรูทุกตัวที่อยู่ภายในรัศมีของคลื่นดังกล่าว จะติดสถานะ Death Harvest ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งก็จะส่งผลทำให้ได้รับความเสียหายจากสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้น โดยค่า status ที่ส่งผลต่อ skill Death Harvest นั้นก็ได้แก่ ค่า Strength จะส่งผลต่อความรุนแรงของสถานะ Death Harvest ค่า Range จะส่งผลต่อรัศมีของ skill และค่า Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของสถานะ Death Harvest ต่อมาก็จะเป็นแนวทางในการจัด mod ของร่างหลัก Sevagoth ในสไตล์ของลุงแมวนะครับ ซึ่งก็จะมีวิธีการจัด mod ตามนี้เลย เริ่มต้นกันที่ mod Aura จะใส่เป็นอะไรลงไปก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณตอนนั้นๆเลย mod Umbral Intensify Transient Fortitude Uger Secret และ Power Drift เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความเสียหายให้กับ skill ต่างๆของ Sevagoth mod Stretch และ Overextended เพื่อเพิ่มระยะรัศมีของ skill ต่างๆ ให้ได้กว้างๆ mod Prime Continuity เพื่อเพิ่มระยะเวลาในการคงอยู่ของ skill ต่างๆ ให้ได้นานมากยิ่งขึ้น mod Streamline และ Fleeting Expertise ที่ rank สี่ เพื่อลดอัตราการใช้ค่า Energy ของ skill ต่างๆ ลงให้เหลืออยู่เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เราจะได้สามารถ burst skill ต่างๆ ได้แบบถี่ๆ ส่วนเรื่องของ Arcane เนี่ย ลุงแมวขอแนะนำให้ใส่เป็น Arcane Energize คู่กับ Arcane Eruption นะครับ จะได้หมดกังวลเรื่องของค่า Energy ที่มีไม่ค่อยจะเพียงพอ แล้วก็ยังสามารถช่วย ซี ซี ศัตรูที่อยู่รอบๆ เวลาที่เราเก็บก้อน Energy Orb ขึ้นมาได้อีกด้วยแหละครับ โดยเราสามารถที่จะนำเอาร่างหลักของ Sevagoth ใน build นี้ ไปใช้งานในภารกิจที่ศัตรู มันยังมีเลเวลไม่ค่อยจะสูงมาก แล้วก็มักจะชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภารกิจประเภท Defense หรือว่า Sanctuary Onslaught เป็นต้น ซึ่งสำหรับวิธีการเล่นร่างหลักของ Sevagoth ใน build ดังกล่าวเนี่ย ก็จะเน้นไปที่การใช้งาน Skill Reap คู่กับ Skill Soul ในการสร้างความเสียหายเป็นหลัก โดยจะเริ่มจากการกดใช้งาน Skill Reap ไปก่อน เพื่อที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Death Harvest และได้รับความเสียหายจากสิ่งต่างๆ เพิ่มขึ้น จากนั้นก็ตามด้วย Skill Soul เพื่อปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความตายลงไปบนตัวของศัตรูที่อยู่รอบๆ และปิดท้ายกันด้วย Skill Reap อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้เมล็ดพันธุ์ที่อยู่บนตัวของศัตรูนั้นเกิดการระเบิดขึ้น และสร้างความเสียหายกระจายออกไปรอบๆ ส่วนศัตรูตัวไหนที่ยังไม่ตายภายใน combo ดังกล่าวเนี่ย ก็ให้เรารอจนกว่า Skill Soul จะสามารถกลับมาใช้งานได้ แล้วค่อยใช้ combo ดังกล่าวซ้ำลงไปอีกทีหนึ่ง หรือถ้าหากว่าใครใจร้อน และศัตรูที่อยู่ภายในภารกิจเอง มันก็ไม่ได้มีเลเวลที่สูงมากจนเกินไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะ spam Skill Reap ใส่ศัตรูกันได้แบบรัวๆ ในระหว่างที่กำลังรอ cooldown ของ Skill Soul ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางในการจัด mod ของร่างเงา Sevagoth ในสไตล์ของลุงแมวนะครับ ซึ่งก็จะมีวิธีการจัด mod ตามนี้เลย เริ่มต้นกันที่ mod Aura ลุงแมวเลือกใส่เป็น mod Steel Charge นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มค่าพลังโจมตีพื้นฐานให้กับอาวุธ melee ขึ้นไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์แถมมันยังเป็น mod Aura ที่ให้ค่า Capacity สูงที่สุดในเกมอีกด้วยแหละครับ mod Umbral Intensify เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ skill ต่างๆของร่างเงา mod Umbral Vitality Umbral Fiber และ Gladiator Resolve เพื่อเพิ่มค่าพลังชีวิตและค่า armor ของร่างเงาให้ได้เยอะๆ ตัวมันจะได้อึดแบบสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับ mod Adaptation เพื่อช่วยลดทอนความเสียหายต่างๆ ลงไปอย่างละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เวลาที่เราได้รับความเสียหายประเภทนั้นๆ เข้าไปอย่างต่อเนื่อง mod Stretch เพื่อเพิ่มรัศมีของ skill ต่างๆ ขึ้นไป ให้พอที่จะสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกขึ้น mod Prime Flow เพื่อเพิ่มค่า Energy สูงสุด ให้เราสามารถเก็บเอาไว้ใช้งานกับ skill ต่างๆ ได้เรื่อยๆ และสุดท้าย mod Hunter Adrenaline เพื่อแปลงเอาค่าพลังชีวิตบางส่วนที่สูญหายไป ให้กลับกลายมาเป็นค่า Energy ให้แก่ร่างเงาของเรา ซึ่งก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานคู่กันกับ skill Consume ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของ Arcane เนี่ย ลุงแมวขอแนะนำให้ใส่เป็น Arcane Energize คู่กับ Arcane Strike นะครับ จะได้มีค่า Energy เพื่อเอาไว้ใช้งานกับ skill ต่างๆ ได้อยู่เรื่อยๆ ในกรณีที่ mod Hunter Adrenaline มันไม่ค่อยได้ทำงาน แล้วก็จะได้ทำให้ร่างเงาของ Sevagoth นั้น สามารถโจมตีศัตรูได้ไวขึ้นอีกด้วยล่ะครับ ส่วนช่อง Exilus Mod ที่ลุงแมวได้ทำการเว้นว่างเอาไว้เนี่ย จริงๆ แล้วลุงแมวก็อยากที่จะใส่ mod Preparation เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ช่วยทำให้ในทุกๆ ครั้ง เวลาที่เราเรียกร่างเงาออกมาด้วย skill Exalted Shadow เนี่ย ร่างเงามันจะได้มีค่า Energy เต็มหลอดอยู่เสมอ แต่สาเหตุที่ลุงแมวไม่ได้ใส่ mod ใบดังกล่าวเข้าไปด้วย นั่นก็เพราะว่าค่า Capacity ของลุงแมวมันเหลืออยู่ไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ ไอ้ครั้นจะให้ใช้ Umbra Forma กับตัวละคร Warframe ทั่วๆไปที่ไม่ใช่ร่าง Prime เนี่ย มันก็ออกจะดูไม่ค่อยคุ้มยังไงยังไงอยู่แน่ และสำหรับการจัด mod กรงเล็บ Shadow Claws ในสไตล์ของลุงแมวนั้นก็จะมีตามนี้เลยครับ Viral Slash จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Grineer แล้วก็ Infested Pure Toxin จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Corpus ซึ่งสำหรับวิธีการเล่นร่างเงาของ Sevagoth ใน build ดังกล่าวเนี่ย ก็จะเริ่มจากการให้ร่างหลักของ Sevagoth นั้น เก็บชาร์จของ Death Veil ให้ได้เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปซะก่อน ถึงจะสามารถเรียกร่างเงาออกมาใช้งานได้ และหลังจากนั้นก็ให้เราใช้กรงเล็บ Shadow Claws ที่อยู่ในมือ ไล่เดินกระซวกศัตรูที่อยู่ตรงหน้าไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ของมันแรงจริงๆ และในส่วนของ Skill Embrace เนี่ย ลุงแมวจะใช้งานมันก็ต่อเมื่อมีศัตรูกระจายตัวอยู่ตรงด้านหน้าของเราเยอะๆ เพื่อที่จะดึงให้ศัตรูเหล่านั้นเนี่ย มันเข้ามาอยู่กองรวมกันที่ตรงด้านหน้าของเรา จะได้สามารถจัดการพวกมันไปพร้อมๆกันได้ในคราวเดียว ส่วน Skill Consume เนี่ย ลุงแมวจะเอาไว้ใช้เพื่อฟื้นฟูค่าพลังชีวิตที่สูญเสียไปให้กลับคืนมาเพียงอย่างเดียวเลยนะครับ และสุดท้าย Skill Death Harvest อันนี้นี่ลุงแมวแทบจะไม่เคยได้กดใช้งานมันเลยนะครับ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นมันแลดูไม่ค่อยจะคุ้มกับค่า Energy ที่สูญเสียไปสักเท่าไหร่ โดยเราสามารถที่จะนำเอาร่างเงาของ Sevagoth ใน build นี้เนี่ยไปใช้งานได้กับภารกิจเกือบจะทุกๆประเภทเลยนะครับ เพราะว่าตัวของมันนั้นโจมตีศัตรูได้อย่างรุนแรงมาก แล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระทั้งหมดในคลิปนี้ หากใครชอบเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสมัคร Member เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงแมวในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับในตอนนี้นั้นลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบาย
เมียว